สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ เรามาจัดเซตที่จะไปเกาะแห่งความตายกันครับ ทุกครั้งนะ ที่ผมจะไปจุดไหนก็ตามที่เป็นแมปใหม่ๆ ผมจะต้องมีอาก้าสองกระบอกเสมอ แล้วก็นี้ครับปืนพก สำหรับการเล่นแบบกลยุทธ์ในแบบที่ผมถนัดเนาะ แล้วก็เกาะแห่งความตายมันจะมีแร่ไทเทเนียมอยู่นะ ตัวนี้เห็นไหม สว่านดินแบบใช้มือ อุปกรณ์สำหรับการสกัดไทเทเนียมและแร่ธาตุอื่นๆที่แข็งสุดๆ อ่ะโอเค ผมไม่ได้คราฟนะ ได้มาจากศูนย์ขนส่งเพียวๆเลย แต่ถ้าจะคราฟรู้สึกว่าน่าจะมีนะ อยู่ตรงไหนอะ อืม นี่ ตรงนี้ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะแห่งความตายครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมมาเกาะแห่งความตายนะ ปัจจุบันเรือยังอัปเกรดไม่ได้นะ เช่นเดียวกับ เอ ที วี ครับ อืม เก็บสาหร่ายก่อนเพื่อนเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก อุ้ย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  ซอมบี้ดุเหมือนกันนะ เห็นปุ๊บพร้อมบวกเลย เหมือนเดิมนะ สไตล์ผม มีตัวแบบนี้ด้วยเหรอ ต้องปืนแล้วนะ นายมีสองเลยเหรอ โอ้ โอ้ยติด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  โอ้โห ลงครั้งแรกจริงๆนะครับ มีตัวแบบนี้ด้วยเหรอ มันมันอย่างนี้มัน โอ้ ไอ้นกนี่บินขึ้นบินลงอยู่ได้ อ๋อ มีต้นโอ๊กด้วยนะครับ แต่ไม้โอ๊กผมเยอะแล้ว ในถิ่นฐานสองครับเหมือนเดิม ตัวอะไร โอ้โห ตัวแบบนี้ทั้งนั้นเลยเหรอ โอ้ โอ้ ผมว่าไม่ใช่แล้วอย่างนี้ อืม ชุดผมดูท่าจะไม่ไหวนะ Stormtrooper เหรอ โอ้โห ตัวแบบนี้ทั้งนั้นเลย อุ้ย เยอะด้วยนะ ไม่ใช่ละอย่างเงี้ย มีโอกาสตายสูงเลยนะ โอ้โห เยอะด้วย โอ้โห วิ่งยิงเกมมิ่งครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกมวิ่งยิงเกมมิ่งครับ โอ้โอ้ ตายครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาแล้วนะ เกาะแห่งความตาย เดี๋ยวให้ดูเรือก่อน เรือยังคงเป็นเลเวลหนึ่งนะ มันยังอัพอะไรไม่ได้เลยอะ ก็คงต้องรอต่อไปนะ เดี๋ยวผมเก็บสาหร่ายแป๊บนึง อะไรเนี่ย อื้อหือ ต้อนรับเป็นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย อะไรครับ โอ้ย อะไรครับพี่ โอ้ย พี่ใจเย็น อื้อหือ ตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ โทรศัพท์มือถือนี่ก็ดีนะ เอาไว้แยกได้แผงวงจรไฟฟ้าด้วยครับ เฮ้ย ตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ เกาะแห่งความตายจะสมชื่อเกินไปมั้ง ไปไหนเดีย ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาก่อน เราไม่เชื่อนะ ตัวอะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ เอ็ม สิบหก ไหมเพื่อน อื้อหือ โอ้ติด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  สนั่นเกาะอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเจ้านี่ก่อน ประหยัดพยาบาลหน่อยครับ อืมมีต้นโอ๊กด้วยนะ หึ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาวะ มา มาครั้งแรกขอมามันกันหน่อย โอ้โห ซอมบี้ตีแรงมากครับ โอ้โห ปืนผมพอไหมเนี่ย อย่างเงี้ย ตัวอะไรอีกอะ อีกแล้วเหรอ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 อืดอืดอืด โอ้ยอะไรเนี่ย ออกก่อนออกก่อนออกก่อน เอาละครับ เรามาต่อกันนะ ด้านขวาเห็นแล้ว นรกชัดๆเลย ผมว่าผมใช้ skill นี้ดีกว่า อืม มองโดยรอบ แล้วก็ เอาอันนี้แหละ ค่อยๆย่อเนาะ โอ้โห ไม่ง่ายเลยอะ เกาะแห่งความตายไม่ง่ายนะ ตรงนี้คือ โอเค มีเหล็ก มีไม้โอ๊กนะ อืม ตัวอะไรอ่ะ ฮะ อ้วนห้าร้อยเหรอ อ้าวเวรกรรม กระบอกไหนวะเนี่ย โอ้แย่แย่ โอ้ มีของแบบนี้ด้วยนะครับ หืม อื้อหือ โหดจริงครับตัวเนี้ย ในนี้มีอะไรอ่ะ เจ้าอ้วนฉุผิวซี่ ทำไมกระบอกนี้ผมไม่แต่งมาวะ ดูดิ อันนี้คือ อ่ะ โอเค อืม ต้องกดแช่ไว้นะครับ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ จะพอไหมวะเนี่ย ผมไม่เคยมาเลยนะ ตั้งแต่เล่นมา อืม ซี โฟร์ เหรอ โอเค บึ้มสนั่นครับผม อืม ได้ไทเทเนียมนะ อืม อะไรเนี่ย ตัวอะไรอะ ของค่อนข้างดีนะ ของค่อนข้างดีครับ สำหรับผมนะ แต่สมชื่อแน่นอน เกาะแห่งความตาย อืม ยังไม่มีอะไรครับผม อืม ผมว่าใช้อาวุธธรรมดาก็ได้มั้งซอมบี้พวกนี้ เฮ้ยตัวอะไรวะ มีสมีโก้ด้วย โอเค แต่ตีเบานะครับ งั้นมาใช้อาวุธประชิดก็น่าจะตีได้นะ ตรงเนี้ย อืม โอเค ซีโฟ อีกแล้วนะครับ ปุ้มสนั่นเลย สิบแปด แท่งนะครับ มีอีกไหม อืม แถวนี้ อะไรเนี่ย ตัวอะไรอะ อย่าหารกล้ากับอาก้าวะเพื่อน เกาะนี้ไม่ใช่ของพวกนายต่อไปนะ เมื่อเรามาถึงแล้ว ฮะ มีแค่นี้เองเหรอ จริงอะ โอ้ มาทำไมเนี่ย เปลืองปืนจัง แถมซอมบี้โหดด้วยนะ อ่ะ ถือว่ามาสักครั้ง มาตายโชว์เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปที่บ้านกัน ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ สรุปนะ เกาะแห่งความตายอ่ะ ควรจะไปทางด้านซ้าย เดินเข้าไปหาถ้ำอ่ะ จะเล่นง่าย สเตลไปเรื่อยๆ แต่คือผมลงครั้งแรกไง ยังไม่รู้ไงว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวที่โหดสุดผมมองว่าเป็น Stormtrooper นะ มันเป็นคล้ายๆกับเอ่อ ซอมบี้ตัวกัดเร็วอ่ะ แต่มันโจมตีแรงมาก โจมตีครั้งหนึ่ง ยี่สิบอ่ะ แล้วตบเร็วด้วยนะ เกราะก็หนา ถ้าไม่ใช่อาก้าก็คือแทบจะยิงแบบ เลือดมันลดน้อยมากอะ เลือดตั้งสองร้อยด้วย แล้วเวลามันมาก็มาครั้งละสามตัว มาลุมเลยล่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งเนาะ ส่วนของที่ได้ก็คือเนี่ยนะครับ แร่ไทเทเนียม ก็อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วนะ ว่ามันสามารถเอ่อแยกมาจากชิ้นส่วนเกราะไทเทเนียมได้ ส่วนตัวนี้เห็นไหม วิธีที่จะทำไทเทเนียมแท่งก็คือแร่ไทเทเนียมสาม แท่งอลูมิเนียมหนึ่ง ทองแดงสอง ทรายห้า ก็ได้ไทเทเนียมแค่แท่งเดียวเอง ทีนี้ลองคิดดูแล้วกัน ไทเท่ากับว่าเราได้แน่นอนในหนึ่งครั้งนะ ไทเทเนียมแท่งก็คือหกแท่ง แลกกับปืนประมาณสาม สี่ ไม่สิ บวกจังหวะที่ผมไปตายด้วยนะ หกกระบอกนะ ผมว่าไม่คุ้มเลย ผมลงครั้งแรกจริงๆนะ ไม่ใช่แบบว่าจัดฉากเอาฮาเรียกยอดวิวอะไรนะ ว่าไปถึงก็ตายโชว์อะไร เอาขำเอาฮาอะไรอย่างงี้ เล่นแบบที่ผมเล่นดีกว่า เอาจากศูนย์ขนส่ง เอาจากถิ่นฐานสองดีกว่า คงจะไปครั้งเดียวแล้วครับ คงจะไม่ไปละ ยกเว้นว่ามันจะเป็นตัวนี้ก็คือแร่ทังสเตน เพราะว่าจะได้เอามาคราฟฮอเนาะ ก็โอเคครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเกม Last Day on Earth ครับ เกาะแห่งความตาย ตายสมชื่อครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ